สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆโปเกมอนครับวันนี้ครับสำหรับเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมนะครับเราจะมาพูดถึง Tip and Trick นะครับสำหรับการเล่นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนั่นเอง
เรียกว่าเป็นเงื่อนไขแห่งชัยชนะนะครับ ว่าเราจะชนะคู่ต่อสู้ยังไงนะฮะ
ใช่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีคนมาเล่นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเยอะมาก
ครับผม
อ่านะครับก็เลยอยากที่จะมาแชร์กัน
อืม
จะได้เล่นกันได้อย่างดีขึ้นนะครับแล้วก็เผื่อสนใจอยากจะมาลงการแข่งขันอย่างเป็นทางการของโปเกมอนกันนะครับวันนี้ก็จะมีหลายๆหัวข้อเนอะเราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ
โอ้โห ครับ
อย่างแรกนะครับในการเล่นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมหลังจากที่ทุกคนเล่นกันเป็นแล้วนะครับก็คืออย่าลืม basic ในการเล่นทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมือแรกนะครับจั่วเจ็ดใบนะครับลงโปเกมอนพื้นฐานให้ได้และที่สำคัญนะครับอย่าลืมวางการ์ดรางวัลทั้งหกใบด้วยก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับเพราะถ้าหากว่าเราลืมวางการ์ดรางวัลแล้วเล่นผ่านไปแล้ว turn สอง turn ค่อยมาเห็นเราอาจจะโดนลงโทษก็ได้นะครับถ้าหากว่าเป็นการแข่งขันจริงเมื่อ เค โอ ฝ่ายตรงข้ามได้ก็อย่าลืมนะครับที่จะจั่วการ์ดรางวัลด้วยแล้วก็ basic อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือตอนที่จั่วก็อย่าจั่วเกินเราจะต้องทำตามเงื่อนไขที่การ์ดบอกไว้ให้ถูกต้องด้วยพยายามอย่าทำผิดในทุกๆจังหวะเลยนะครับก็จะทำให้เราเล่นได้แม่นยำขึ้นนะครับแล้วจังหวะในการเล่นของเราก็จะดีขึ้นด้วยครับ
เอาละหัวข้อถัดไปครับก็คือเงื่อนไขในการเอาชนะนะครับ ซึ่งเราก็จะจำแบบง่ายๆครับมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกครับก็คือเราเนี่ยต้องน็อกเอาท์โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามครับแล้วเก็บการ์ดรางวัลทั้งหมดครับถึงจะสามารถชนะได้ ส่วนรูปแบบที่สองก็คือเราน็อกโปเกมอนของฝั่งตรงข้าม แล้วเขาไม่มีโปเกมอนเหลืออยู่นะครับ และก็รูปแบบที่สามครับก็คือฝั่งตรงข้ามครับเมื่อเข้า turn จั่วและไม่มีการ์ดจั่วนั่นเองครับก็ถือว่าเราชนะได้เหมือนกันในเมื่อเรารู้เงื่อนไขนะครับของการเอาชนะแล้วเราก็เอามาปรับใช้นะครับกับวิธีการเล่นของเรา หากเรามีการ์ดรางวัลอยู่หนึ่งการ์ดรางวัลนะครับเราก็ไม่มีความจำเป็นครับที่ต้องไปตีกับโปเกมอนที่ตัวใหญ่ครับอย่างโปเกมอน อี เอ็กซ์ หรือว่า V นะครับเราก็ใช้คำสั่งของบอสก็ได้ หรือว่าพยายามดึงโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามที่เป็นโปเกมอนตัวเล็กที่เสียการ์ดแค่หนึ่งรางวัลออกมาโจมตีครับเราก็จะสามารถที่จะจบเกมได้ครับหากเราเห็นว่าสำหรับการ์ดของอีกฝั่งนะครับใกล้หมดแล้วเราก็พยายามที่จะยื้อการโจมตีนะครับเพื่อให้เข้า turn เขาและไม่มีการ์ดจั่วเราก็สามารถชนะได้ครับแต่อย่าลืมเล่นให้อยู่ในเวลาด้วยนะครับ
ถ้าว่าดูในการแข่งขันนะครับจะเห็นว่าผู้แข่งขันหลายๆคนจะมีการเรียงลำดับการใช้งานการ์ดนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับมี Radiant Gekkouga มี Double Turbo Energy แล้วก็ Nest Ball อยู่ในมือนะครับสิ่งที่เราควรจะเล่นก่อนก็คือ Nest Ball นั่นเองนั่นก็คือการใช้ Nest Ball นะครับหาโปเกมอนพื้นฐานนะครับมาวางไว้ที่ bench หนึ่งตัวหลังจากนั้นค่อยใช้ความสามารถของ Radiant Gekkouga นะครับทิ้งพลังงานเพื่อจั่วอีกสองนะครับการเรียงลำดับแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตอนที่ Radiant Gekkouga นะครับใช้ความสามารถและจั่วขึ้นมาสองใบนะครับการ์ดสองใบที่จั่วขึ้นมาจะได้ตัดโอกาสการที่จะได้โปเกมอนพื้นฐานออกไปนะเพราะว่าเราใช้ Nest Ball เนี่ยหาออกมาแล้วนะครับโอกาสที่เราหาแล้วจะไม่เจอซ้ำนะครับก็จะมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าหากว่าเราเรียงลำดับการใช้งานได้ถูกต้องโอกาสที่เราจะได้ใช้การ์ดที่เราต้องการมากที่สุดนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานการ์ดของเราได้ดีขึ้นนั่นเองครับ
สิ่งสำคัญครับก็คือเราเนี่ยจะต้องรู้จัก deck ของตัวเองนะครับเนื่องจากว่าตอนเราเล่นเนี่ยสมมติเราเปิดดูสำรับการ์ดของตัวเองตอนเรา search การ์ดนี้ครับเราต้องสำรวจ deck ของตัวเองว่ามีอะไรหายไปบ้างเพราะเราต้องจดจำว่าใบนี้เราใส่กี่ใบนะครับเช่นเราได้สำรวจในสำรับการ์ดของตัวเองแล้ว เราเห็นว่าพาวเกียร์วีสตาร์เนี่ยติดอยู่ที่การ์ดรางวัลเราเลยจำเป็นจะต้องเอาโปเกมอนตัวอื่นครับที่โจมตีได้เนี่ยโจมตีไปก่อนครับแล้วก็เก็บการ์ดรางวัลเพื่อเอาพาวเกียร์วีสตาร์เนี่ยขึ้นมือครับหากเรารู้จัก deck ของตัวเองนะครับเราก็จะสามารถพลิกแพลงการเล่นของตัวเองได้ดีขึ้นครับ
ข้อต่อไปนะครับก็คือการรู้เป้าหมายในแต่ละ turn ของเรานะครับว่าเราจะทำอะไรนั่นเอง อย่างเช่นว่าถ้าหากว่าเรามีการ์ดเซนิกาเมะนะครับอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้ มีพลังงานติดเอาไว้แล้ว สอง ใบนะครับบนมือก็มีการ์ดพลังงาน สอง ใบ และมีการ์ดไคและการ์ดผู้ตัดสินด้วย เราจะใช้การ์ดอะไรดีครับ เราจะใช้การ์ดผู้ตัดสินนะครับในการเปลี่ยนมือแล้วก็ได้มือใหม่มา สี่ ใบที่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการ์ดอะไรนะครับ หรือว่าเราจะใช้การ์ดไข่นะครับ ก็จะหาโปเกมอนน้ำหนึ่งใบและ item หนึ่งใบได้นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้การ์ดไข่เราจะสามารถหาคาเม็ก อี เอ็กซ์ ขึ้นมาได้นะครับ พร้อมกับลูกอมประหลาดนะครับ สามารถวิวัฒนาการและโจมตีต่อได้เลย ดังนั้นเราก็ควรที่จะเลือกใช้การ์ดไข่เพื่อหาคาเม็ก อี เอ็กซ์ ออกมาเพื่อทำการโจมตีเลยนะครับ นั่นก็คือเราต้องรู้เป้าหมายของเราก่อนนะครับ แล้วก็ทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จนะครับ ก็จะได้ turn ที่คุ้มค่าที่สุดออกมานั่นเองนะครับ หรือถ้าอีกกรณีหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้มีการ์ดสำคัญมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ bench และเรามีโอกาสที่จะใช้ Hyper Ball ในการหานะครับเนโอแลนด์ V ขึ้นมาเพื่อที่จะหา support ต่อนะครับ นั่นก็คือคำสั่งของบอสนะครับ ดึงโปเกมอนจากข้างหลังตัวสำคัญของเขาขึ้นมา เค โอ เนี่ย เราก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้ ก็คือเลือกใช้การ์ดแต่ละใบนะครับอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับ เข้า turn ปุ๊บตั้งเป้าหมายเลย turn นี้เราควรจะทำอะไรทำแบบไหนแล้วจะคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ใช้การ์ดแต่ละใบเพื่อให้ไปยังเป้าหมายนั้นให้ได้ดีที่สุดนั่นเองครับ พอเรารู้เทคนิคทั้งหมดที่พวกเราได้สอนไปแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดู ผมเชื่อว่าเราจะเล่นได้อย่างดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราเล่นดีขึ้นแล้วอยากให้เก่งกว่านี้นะครับ เราต้องไปหาประสบการณ์ครับ
เล่นบ่อยๆนั่นเองนะครับ
ถูกต้อง
เจอสถานการณ์ซ้ำๆนะครับ ลองทำอะไรแบบใหม่ๆดูก็ได้นะครับ เราอาจจะเจอแนวทางการเล่นที่ดีขึ้นก็ได้
ใช่ครับ ยิ่งเรามีมากประสบการณ์แล้วก็เราจะสามารถตัดสินใจในการเล่นแต่แต่ละแมตช์ได้ โดยเฉพาะการเจอในแมตช์ที่แบบเราไม่เคยคุ้นเคยมาก่อน อ่า
อืมก็จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ข้อสุดท้ายอย่าลืมเลยนั่นก็คือสนุกกับการเล่นการ์ดนั่นเองนะครับ แน่นอนฮะ ถ้าว่าสนุกกับการเล่นการ์ดนะครับ เราจะยิ่งอยากเล่นเข้าไปใหญ่
ครับผม
จะยิ่งมีประสบการณ์เยอะเข้าไปอีกนะครับสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ
อ่าฮะ
ก็คือเราสนุกของเราเองแล้วเนาะ เราอย่าลืมมีน้ำใจนักกีฬานะครับ
ครับ
มีน้ำใจให้กับฝ่ายตรงข้ามด้วย สนุกไปด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพที่สวยงาม และเราจะยิ่งสนุกกับเกมนี้เข้าไปอีกครับเอาละครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคการเล่นนะครับที่เราอยากจะให้เพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาเล่นใหม่ช่วงนี้เนาะแล้วอยากจะลองลงการแข่งขันกันนะครับ
ครับ อืม
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
อ่านะครับ และอย่าลืมสนุกกับ Pokemon Trading Card Game ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ